ครับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Rainbow Friends นั่นเองครับ อ่า ในตอนนี้เราจะมาเข้าเกมกันนะ คืออาจจะมีการขัดข้องเล็กน้อยนิดหน่อยนะ ก็พยายามตามที่บอกนะครับ โอเค นี่เราจะเข้าเกมกัน เอ่มรอให้ผู้คนเข้าไปก่อนนะ ตอนนี้เวลานับอยู่ โอ้กระโปรงสวยนะเนี่ย คนนี้กระโปรงสวย ตอนนี้รอเวลาให้ เดี๋ยวให้ครบสิบห้าคนก่อน ยี่สิบห้าคนก็ยิ่งดี ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ และอาจจะพูดผิดไปด้วยเอาละแล้วก็เก็บไปเลย ออก เพิ่ม ออก ออก เผื่อคนอื่นจะเข้าเยอะพอดี อ่า ให้เป็นแรงสนใจหน่อย เอ๊ะ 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 รู้สึกว่าวันนี้มีคนเล่น Rainbow Friends อยู่นะ เฮ้ย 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 เพิ่มละ เพิ่มละ สิบสอง ไม่ได้คนอยากจะกล้าเอาให้ลดไปอีกสิบเอ็ด อาจจะมีการขัดข้องเล็กน้อยนะคะ มาเล่นกันไปเที่ยวในสนามเยี่ยมไปเลย ไปกัน <laughs> เราจะไปสวนสนุกกันแล้ว ใช่ เอาละ เออ ข้ามาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยว อ้า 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 เออ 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 ที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ ยินดีต้อนรับ ฉันอยากให้พวกนายช่วยหน่อย ฮะ อะไรอ่ะ บล็อกของฉันมันตกลงมาหมดเลย หน้าที่ของพวกเธอทุกคนคือ หามันแล้วเอากลับมาวางไว้ที่เดิม โชคดีนะ มันไม่ให้โชคเลย รู้สึกแปลกๆอ่ะ ทุกคน ฉันคิดว่าไม่มีอะไรหรอกอ่ะ เราไปตามหากันเถอะ โอเค เป็นอย่างที่เธอบอกนะ แต่หวังว่าดี อ้า เฮ้ย ตาอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ พี่ พี่ตัวปีศาจ พี่ตัวปีศาจ อะไรนะ ปีศาจเราโหปีศาจ อ่า นี่ลงไป นี่นี่โอ้เราไปไปฝั่งโน้นหมดเลย ระหว่างนี้เราโอ้เออ เราเราคิดว่าเราตัวไปเรารีบหาทางเก็บเออโอ้โห ตัวนี้ นี่ นี่ นี่รู้เหรอ โอ้ไม่นะนี่คือเออไอ้ที่ฉันใช้เออมันเป็นของของสีส้ม ฉันขโมยมาอ้าอ้าจะด้วยจะด้วยจะโดนไล่ อ้าโดนทั้งหมดเลย โอ้โหโอ้โห ยังโดนไล่จะจับยากอีกเหรอ โอ้โห โอ้โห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  ตอนนี้วางไปสองบล็อกแล้วแล้วก็ทุกคน ไม่รู้เราจะรอดไหม ฉันขอบอกว่าให้เจอหมดให้ครบหมดก็แล้วกันนะ อย่าให้โดนไอตัวนั้นจับเลย ตอนนี้เราหากล่องทั้งหมดสิบเก้ากล่องแล้วเหลืออีกสักประมาณสอง สาม สี่ ห้ากล่องโอ้โหยังเจอเร็วจัง นี่คนเจอเร็วหรือยังไงกันเนี่ย โอเค เราไปหาที่เหลือกันเถอะ เออโอ้ว้าว เอที่ไหนเรือ เหมาะเลย ระวังด้วยนะคุณผู้หญิง ใจที่รักเออ เฮ้ยฉันไม่ใช่ผู้ชายนะฉันเป็นผู้หญิง เอ่ออืม ตอนนี้ยังมีตัวนั้นอยู่หรือเปล่าอ่ะโอ้โหไม่ได้ตายสายเล่นมากไม่ได้จะเจอหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะ โอ้ยผู้ชายนี่เก่งจังขอบคุณนะหวังว่าเจ้าบลูคงจะไม่มากลัวพวกเธอมากเกินไปนะ ได้ห้าสิบบาท อืม อืม อืมเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงบางอย่างนะ ไปนอนซะ พรุ่งนี้ก็ต้องเจอมันอีกเยอะ เอา my god ตายเยอะมากเลยอะ เฮ้ยหวัดดี โอ้โห นี่เธอเก่งจังเลยนะเนี่ย
I will run, I will climb, I will soar.
วันนี้
I'm undefeated.
ทุกคนน่าจะ
Oh.
ไปจัดการเรื่องนิดนึง โอ้โหเห็บ เห็บปะโถ ปะโถเลยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ เสียงมาเจ้ากรีตื่นแล้วอ่ะ และเขารู้ด้วยว่าคุณอยู่ที่นั่น ไม่ต้องห่วงน้องนะ เขาอ่ะตาบอด เขาจะจับคุณได้ไงถ้าเกิดเขามองไม่เห็นคุณ มองไม่เห็นก็บ้าแล้วดิ กูกลัวตายมากกว่า โอเค มีการบั๊กเล็กๆน้อยๆด้วย กูกลัวตายมากกว่า ถ้าเกิดกรีมองไม่เห็น แล้วถ้าเกิดแล้วกรีจะทำยังไงอะ เอิ่ม ไม่ใช่แบบว่าเจอบลูที่เดิม อีกนะ โอเค เออจะอ๋อ เนี่ยอย่าไปโทษทำขัดเลยรีบซ่อน ซ่อนดีๆยังอยู่วะเนี่ย เออ อยู่เปล่า ไปแล้วมั้ง ตายยังเนี่ย วันนี้ดึกมาไม่เห็น โอเค ไปหากันเถอะ เออ เราไปหากัน ระวัง ก็คือ ไปไปไปหาที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ไหน เฮ้ย เจ้าเปิดรู้มาจับจับเราได้เลย ถ้ากีวีอาจจะจับเราได้ในขณะที่มันมองไม่เห็นเลย หาดีๆ หาที่ดี หาที่ดีหาที่ดี เฮ้ย เจอเฉย ได้เจ็ดสิบห้าบาท เอ้า ปุ๊ดตุ๊ด ขอกินนิดหน่อยสิ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลย สีส้มออกมาจากถ้ำนี่ สงสัยเขาได้กลิ่นอาหาร ครบไหม อ่า นั่นเขาตายคน เหลือสาม คนเนี้ย สองคนนี้เขาเก่งได้ดีนะ เอา เปลี่ยนเป็นยางล้อรถจะแถม จะกับเปลี่ยนได้ เดี๋ยว รอ นี่คือการสั่งซื้อนะครับ ครับ ตอนนี้เราเริ่มไปดีกว่า นะ ตอนนี้ โอ้โห เปลี่ยน เปลี่ยนกล่องเร็วจัง คือนี่แหละ ถ้าพวกเธอทุกคนซ่อมเรื่องจากของฉันเสร็จแล้ว ฉันจะ บอกพวกคุณว่าทำไมพวกคุณถึงได้อยู่ที่นี่ ฮะ ทำไมช่องระบายอากาศถึงได้ลอยรั่วออกมา โอ้ โอ้ เออ เออ ตายในกู ในตอนนี้ เหมือนว่า เออ ฟิว ฟิว เก็บ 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 เอา ไปไหนอะ เก็บ เออ ได้ฟิวแล้วหนึ่ง ไม่ใช่แบบว่ากูโผล่มาอีก อีกหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะจะโอ้ย เอ้า มันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ มันพุ่งไปหากรีน ไม่ใช่ ไปพุ่งไปหาน้ำเงิน อย่า เรียกว่าน้ำเงินเลยดีกว่า เสียไปเนี่ย โอ้ย บั๊กตลอด โอเค เก็บมาครบแปดอัน มาเร็วจัง บางทีว่า อาจจะมีหนทางรอดและไม่รอดบางทีก็ได้ ไม่ไม่นะ โอเค เมื่อกี้ได้เสียงกรอบกรอบแสดงว่าตัวนั้นอยู่ เอา ตับหูฝาดเองเหรอ มีการแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน เนาะเออซ่อมไฟเสร็จแล้วเหรอเออสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วไปไหนดูสิ เมื่อกี้ได้เสียงบลู อ๋อคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ หลบสนใจหลบพร้อม เอ๊ะเอ๊ะ สมัครสมัครสมัครมาจ้า ลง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  เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ๋อนี่มันจะบอกนะว่า โนมาไม่ใครลืมให้อาหารเจ้าส้มนะ เออ แบบนี้ ได้ด้วยเหรอ ปากเราไหมเนี่ยเราจะตายหมดเลยเนี่ยเราอยู่กันสองกล่อง เรียนกันสองกล่อง เอ๊ะ เจ้าส้ม เขาส้มไป โอ้โหเฮ้ย เหมือนยี่สิบปีเท้า เฮ้ยจะบลูมาโอ้โหบลูมาทางทาง orange โอ้โห orange ก็มาเฉมบลูมา orange มา อ้าวอ้าวแล้วทำไมบลูไปติดตรงโน้นล่ะอะ ในเทศอด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นดาแน่ ไฟดับ อะไรเนี่ย เธอมาโอเคไหมอะมันมืดเกินไปมองไม่เห็นเลย ยังอยู่กันครบอยู่สามคน โอเค เราอยู่กันครบสามคนโอ้โห ยากแน่นอนคราวนี้เราสามคนนี้ บอกกลุ่มไว้ดีๆนะ
I will run, I will climb, I will soar.
ไป นี่คนที่ไม่มีโรบัคคนที่มีโรบัคคนที่มีโรบัคสาย
I'm undefeated.
สามคนปกป้องให้ดี
Oh,
รวมทีม
jumping out of my skin, pull the cord.
รวมทีมเอาชนะ
Yeah.
ดูเหมือนเธอจะต้องเปิดเครื่องของฉัน ใหม่แล้ว ต้องใช้ power เพื่อทำเหมือนไฟฟ้าสำรอง แล้วพวกเธอรู้อะไรไหมอ่ะ บางทีฉันอาจจะปล่อยพวกเธอก็ได้ก่อนที่พวกเธอจะทำเสร็จ ดูเหมือนพวกเธอต้องใช้สิ่งนี้ ขอบใจนะ ขอบใจนะ คือเราก็อยากได้อะขอบใจ โอ้ไฟ ไฟก็อ่อนมาก ไอ้ทางไฟอ่อนก็ใช้แข็ง ตาม หนาตามที่ฉันเอา เอ้ย นี่ไงเราจะได้เดี๋ยวเสียงมันไม่มีคนมา เสียงมันคนมา แอบก่อน แอบไว้ก่อนเหมือนไม่มีคนมา สิ เผื่อว่ามันมา อันนี้อ้าวสมัครเป็นเพื่อนขอบใจนะ แล้วก็เป็นเพื่อนด้วย ถึงเธอจะถึงเธอจะไม่มี Robux อะฉันก็มีใจให้เธอเอาเฮ้ยจะเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวเป็นสายดีก่อน ฮะ มันน่าจะไม่อยู่ ตอนนี้เลย โอเคเราคง มีใจต่อกัน ต้องรอให้มากที่สุด แล้วจะจะจะเสียงเขียวมา เขียวมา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  เขียวมา มา ไปแล้วไปแล้วโอเค ไปแล้วโอเคไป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 เราไปเอาเพลงกันเลย มาสำรองก่อนแล้ว ไม่นะ ไม่นะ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 จะได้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 เน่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 อ่ะ ฉันลงตรงนี้ สภาไปยัง ดูไปแล้ว โอ้ จะปกป้องเธอจะปกป้องเธอเราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันตายด้วยกันชีวิตนี้เราจะมีเหตุผล งั้นเรารอให้เขาทำเสร็จดีกว่าโอเคนะเพื่อน ไม่รู้ว่า นี่มันเรามันยังเติมอยู่หรือเปล่าเนี่ยอยู่ด้วยกัน เอ้ยฉันเกี่ยวว่าอีก ฉันเกี่ยวว่า เกี่ยวว่า โอ้โหจะรู้เลย เกี่ยวไหมเกี่ยว เฮ้ยอยากให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวขอดูก่อน มันจะเขียวว่าจริง แต่ว่าจริงนั้นเราสองคนรออยู่เนี่ย รอ อยู่นี้ โอ้ เขาไปดูแฟนก่อนนะ แต่แบบจริง ดูไปเฮ้ยน่าจะ ขอบคุณนะที่เปิด power ให้ฉันกลับมาเหมือนเดิม เพื่อเป็นการตอบแทนจะจะปล่อยพวกเธอไป แต่ไม่ก่อนอื่นเราจะจัดงานปาร์ตี้อำลาให้พวกเธอก่อน พวกเธอหยิบบัตรให้เข้าเครื่องปาร์ตี้ด้วยนะ หลังจากจบปาร์ตี้แล้วฉันจะปล่อยพวกนายไป ฉันสัญญา ครบกันพอดีเลยสามคนนี้ ตอนนี้เรา โอเค เราจะ เออเราไปที่กองนี่ โอเค เดี๋ยวคน ได้จะบลูเราได้จะ โอ้โห สามชาติชาย ผู้ชายได้สีส้ม ฉันได้สีน้ำเงิน ส่วนเขาได้สีเขียว เพื่อนฉันได้สีเขียว เยี่ยม เยี่ยม โอ้ ฉันดีใจที่พวกเธอทำได้ และจะเตรียมเค้กอำลาแสนอร่อยให้แล้ว ตอนพวกเธอหยิบกันคนละหนึ่งชิ้น จะจะเปิดทางออกให้พวกเธอกลับบ้านได้ เออ ขอให้สนุกนะ เออ เสียง เสียงคุ้นตามาก อย่าบอก โอ้ my god บลูมาทุกคน โอ้ยจะจะอย่าไว้อย่าไว้ โอ้เหมือนเพื่อนของพวกเราตกใจนะ เราต้องระวัง No the balloon don't pop the balloon เราต้องระวัง เราต้องระวัง โอ้ยคล่องแคล่วมากเออ เฮ้ยไปด้วยก่อนไปด้วยก่อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว กินเค้กเราจะกินเค้ก ไม้ครบไม้ครบเร็ว go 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 เอากินเค้กกินเค้ก งำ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 แล้วไม่งำแล้วนี่นี่อะไรนี่อะไรช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันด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 ัน ดัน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  โอ้วางวางวางกล่องความ เนี่ยเลยเร็วที่สุด เนี่ยเลยที่สุดเนี่ยเลยที่สุด เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหนโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวไปทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็วนำทาง เร็วเร็วก่อนเร็วก่อนมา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  มาเร็ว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 มาเด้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 โอเคโอเค โอ้ยโอเค รอเร็วเร็ว เรามาเรามาจะทำไงหนีไม่ได้ไม่นะไม่ไม่ไม่ฮะ เออเออไม่ ฮะอย่าบอกนะว่า ว่า เดี๋ยว เรารอดเย้ เย้เรารอดกันสามคนเราก็ชนะแล้ว เย้ด้วยคนเลยเย้ เย้ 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 ฮะ นั่นมันสีอะไร ดูหัวฉันประเมินพวกมันต่ำไป สิ่งต่างๆนี้จะจะเกิดได้บ้ากว้างมากกว่านี้ โอ้ เยี่ยมไปเลย เอาล่ะเป็นยังไงคะทุกคนสำหรับในคลิปนี้ที่ชื่อว่า Roblox Rainbow Friends นะ ก็สนุกมากเลยนะคะ ถึงแม้จะมีการบั๊กๆไปบ้าง ก็จะสนุกดีนะคะ ในครั้งหน้าเราจะมา มาเกี่ยว ให้เล่นเกม Roblox อันไหน ติดตามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 แต่คิดว่า เราไปด้วยกันอีกทีนึงดีกว่า ฉันสนุกมากเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เวลา เออ โอ้โอ เวลา ฉันคิดว่าไม่ไปดีกว่า คนเยอะ เอ้ยจะจะไป อย่า ฉันไปด้วยคนเดียว อ้าวไปแล้ว โธ่